สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานตามแผนงานกิจกรรม โครงการต่างๆ ในรอบเดือนมิถุนายน 2517 ดังนี้นะครับ กลุ่มงานทันตะสาธารณสุข ได้ดำเนินโครงการ กิจกรรม Bright Smile Together นะครับเป็นโครงการที่มีกิจกรรมทั้งสนุกและได้ความรู้ แปลงฟันคุณภาพ นะครับที่โรงเรียนบ้านนาหลวง
กิจกรรมแปรงฟันคุณภาพของกลุ่มงานทันตะ สาธารณสุข ที่โรงเรียนบ้านนาหลวง ประชาพัฒนา กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการฟอฟันสวยยิ้มใส เพื่อส่งเสริมสุขภาพช่องปากในโรงเรียน และเพิ่มการเข้าถึงบริการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก มีการแถลงข่าวความร่วมมือ ยิ้มสวยไปด้วยกัน หรือ Bright Smile Together ผ่านระบบการประชุมทางไกล พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ เราได้ให้ทันตะ สุขศึกษา รวมถึงให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติตรวจฟันด้วยตนเอง สอนใช้งานคู่มือ Smart Smile Passport แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ คณะครู และนักเรียนราว 36 คน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่มุ่งมั่น ส่งเสริมสุขภาพช่องปากให้กับเด็กๆ เพื่ออนาคตที่สดใส และยิ้มสวยอย่างมั่นใจ
ส่วนงานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ก็ได้ออกประเมินมอบป้ายอาหารเป็นยา ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแบบตามโครงการบูรณาการ การเมืองต้นแบบดูแลสุขภาพในเมืองผู้สูงอายุ ด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
โดยได้ออกสำรวจในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ พัฒนาบุคลากรในชุมชนให้มีความรู้และทักษะ ด้านการนวดไทยที่ได้มาตรฐาน สนับสนุนการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และส่งเสริมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ตามกิจกรรมหลักคือการอบรมหลักสูตร ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย 330 ชั่วโมง ทั้งนี้ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือ เป็นการลดค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพ สร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และพัฒนาระบบบริการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีร้านผ่านเกณฑ์การประเมิน และได้รับมอบป้ายร้านอาหารเป็นยาจำนวน 4 ร้านได้แก่ 1. ร้านไส้อั่วเผาเตาหลวง 2. ร้านบ้านผู้ใหญ่เสิร์ช 3. ร้านครัวบ้านเหนือ และ 4. ร้านอยู่นาคาเฟ่แพร่
ส่วนกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขได้ดำเนินการ สร้างความร่วมมือเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ได้เชิญผู้ประกอบการสถานประกอบการต่างๆททท.นะครับได้มาร่วมมือการกำหนดเส้นทางการท่องเที่ยวและกำหนด แผนยุทธศาสตร์ในการนำเสนอและประชาสัมพันธ์ให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจสุขภาพในระดับพื้นที่นะครับ
จากการประชุมความร่วมมือในการจัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดแพร่ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 มีวัตถุประสงค์ เพื่อขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมเป็นพันธมิตรจัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นำโดยนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ และผู้ประกอบการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนวดและสปา สถานประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ โรงแรม ร้านอาหาร มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว เส้นทางแพร่ Health and Wellness กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ การประชุมครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จ มีหน่วยงานต่างๆ ร่วมเป็นพันธมิตรจำนวนมาก คาดว่ากิจกรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดแพร่จะประสบความสำเร็จ ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่
ส่วนงานส่งเสริมสุขภาพได้มอบเกียรติบัตรส่งเสริมสุขภาพ พระสงฆ์ และชุมชน นะครับเพื่อประเมินในระดับยั่งยืนเพื่อทำให้พระสงฆ์ได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ
กรมอนามัยมอบเกียรติบัตรส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์และชุมชน ประเมินระดับยั่งยืน ตามโครงการวัดส่งเสริมสุขภาพและพระคิลานุปัฏฐากมีเป้าหมายดังนี้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์ให้สอดคล้องกับหลักพระธรรมวินัย ขยายผลสู่การพัฒนาสุขภาวะของชุมชน โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลาง ศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการณวัดแม่ยางเปี้ยว ตำบลแม่ยางฮ่อเพื่อประเมินและคัดเลือกวัดส่งเสริมสุขภาพระดับเขตสุขภาพที่ 1 โดยได้แลกเปลี่ยนประเด็นการทำงาน เพื่อต่อยอดขยายเครือข่ายวัดใกล้เคียง เปิดเวทีรับฟังข้อเสนอแนะ จากคณะสงฆ์และคณะกรรมการพัฒนาวัดส่งเสริมสุขภาพ โดยมีผลลัพธ์ที่คาดหวัง คือพระสงฆ์มีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิต รวมถึงชุมชนมีสุขภาวะที่ดีขึ้น มีเครือข่ายวัดส่งเสริมสุขภาพที่เข้มแข็ง มีพระสงฆ์และพระคิลานุปัฏฐากที่เป็นต้นแบบในการส่งเสริมสุขภาพ
ส่วนของงานพัฒนาคุณภาพได้มีการจัดกิจกรรมเสริมพลังอสม.รู้ทันสุขภาพครบทั้ง 6 มิติ ซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพอสม.ให้มีความรอบรู้นะครับทางด้านสุขภาพ เนื่องจากว่าพี่น้องอสม.นะครับบางรายบางท่านเนี่ยเป็นอสม.มานาน จะต้องมีการอบรมฟื้นฟูให้มีความรู้ด้านสุขภาพ ดูแลป้องกันส่งเสริมสุขภาพ ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่ ให้มีสุขภาพที่ดีและเฝ้าระวังโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องอสม.ก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ที่เราทำไปตามโครงการต่างๆนะครับ
กิจกรรม การพัฒนาศักยภาพ ความรอบรู้ด้านสุขภาพแก่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จังหวัดแพร่ ครั้งนี้ จัดขึ้นตามโครงการสนับสนุน และพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิให้มีคุณภาพมาตรฐานทุกระบบ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมโรงแรมแพร่นครา มีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพในประเด็นสำคัญ 6 ประเด็น ประกอบด้วย 1. การเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพในกลุ่มผู้สูงอายุ 2. การเสริมสร้างความตระหนักรู้ การควบคุมกำจัดลูกน้ำยุงลาย 3. การทำงานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ 4. การจัดการขยะและเฝ้าระวังฝุ่นละออง PM 2.5 5. การส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 3 ส 3 อ 1 น และ 6 ไขประตูสู่ฟันดี โดยมีทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้ง 6 กลุ่ม มาร่วมแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะ ในการปฏิบัติงานด้านสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับความรู้ ความสามารถและทักษะ ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จังหวัดแพร่ ให้สามารถปฏิบัติงานด้านสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลดีต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
ในส่วนในด้านบุคลากรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นั้น กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล ก็ได้จัดเวทีประชุมวิชาการนะครับนำเสนอผลงานวิจัย R2R และ CQI ซึ่งเป็นโครงการที่เน้นการพัฒนาการวิจัยเพื่อการแก้ปัญหาสุขภาพในพื้นที่ และปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มุ่งเป้าหมายให้นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์และประยุกต์ใช้ มีการพัฒนาระบบการให้บริการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
งานประชุมวิชาการ เวทีสำคัญสำหรับบุคลากรสาธารณสุขทุกคน งานนี้จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ภายในงานมีการนำเสนอผลงานวิจัยที่หลากหลายจากบุคลากร ทั้งในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียง มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยชั้นนำมาร่วมวิพากษ์ผลงาน และให้คำแนะนำอย่างตรงประเด็น เป็นการเปิดประสบการณ์การเรียนรู้แบบเข้มข้น กับผลงานวิจัยสุดล้ำมากกว่า 39 ผลงาน เต็มไปด้วยพลังแห่งการแลกเปลี่ยนความรู้ ครอบคลุมประเด็นสำคัญหลากหลาย เช่น การเสริมพลังผู้ป่วย การประเมินผู้ป่วย โปรแกรมเสริมสร้างพลังอำนาจ การคัดแยกผู้ป่วย การจัดการรายกรณี โปรแกรมส่งเสริมการป้องกัน การพัฒนาแนวทางการคัดกรอง และอีกมากมาย งานวิชาการครั้งนี้เปรียบเสมือนเวทีที่จุดประกายไฟแห่งการพัฒนา กระตุ้นให้เกิดการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้จริง พัฒนาระบบบริการสุขภาพให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มุ่งสู่เป้าหมายที่มุ่งสร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน
ทั้งหมดนี้เป็น งานในภาพรวมของในรอบเดือนมิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา พบกันใหม่ ในครั้งต่อไปครับ